สวัสดีครับ พวกเรา GoldenCat ครับผมชื่อเก่งครับ
เรา ครับ
ชื่อเล่นเอ่อชื่อในเกม เค ซี อมัดครับ ตำแหน่ง In Game Leader ครับผม
ผมชื่อมาครับ ชื่อในเกมลอสซันโตครับ ตำแหน่งโค ไอ จี แอล ซับแล้วก็ support ครับผม
ผมชื่อซีครับ ที่ในเกมซีเหมือนกันครับ ตำแหน่ง Attacker ครับ
สวัสดีครับผมชื่อไนท์ครับตำแหน่ง เอ ดี เค ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเซนครับ ชื่อในเกม Six Sense ตำแหน่ง เอ ที เค คุมไฟท์
ก็พวกเราก็หาจุดที่ถนัดของแต่ละคนครับ ตอนนี้อย่างอย่างทีมเราอย่างเงี้ยทีมของเราจะมี ไอ จี แอล สองคนครับ คนนี้จะรับหน้าที่สั่งใน map Miramar ผมจะสั่งใน Erangel อันนี้คือนี่คือการเตรียมพร้อมของทีมผมนะอย่างหนึ่งนะครับสองเราตอนนี้เรากำลังเพิ่มเติมเรื่องการสื่อสารครับ แล้วก็พยายามศึกษาทีมที่เขานำหน้าเราอยู่ เช่นที่เล่นหรือการสื่อสารในแต่ละจังหวะอะไรประมาณนั้นครับ ขอติด top สามครับ อยากไป เอ แพ็ก แผนน่าจะเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรครับ น่าจะต้องแบบหาที่เล่นเพิ่มขึ้นอะไรมากขึ้นครับ หลังจากที่ว่าเอออาจจะออกไปแจมน้อยลง เก็บคนไว้แบบ fight fight ในวงสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเรามีตัวอย่างคือเป็นของแข่งการแข่งขัน global ครับที่ใช้กฎนี้ แล้วก็ย้อนไปดูของเขาได้ว่าที่เล่นหรือจังหวะ move เข้า move ออกหรือว่าจังหวะเข้าวงเป็นยังไงครับ สามารถศึกษาได้ ปัจจุบันนี้ตอนนี้ใช้ปืนสกายอยู่ครับ แล้วก็มินิครับ
เลือกเป็น เอ็ม โฟร์ แล้วก็ของ เอส แอล อาร์ ครับผม
ผมเลือกเป็น เอ็ม โฟร์ กับมินิครับ
ผม เอ็ม โฟร์ กับมินิเหมือนกันครับ
ผม เอ เค สี่สิบเจ็ด กับมินิครับ
หลังจบซ้อมเงี้ยเราจะมีการสร้าง arcade ขึ้นมาวัดปืนกลกับวัด snipe กันสลับคู่ไปเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นคนที่เล่นในโหมดปืนเคาะดีๆมาจะมี kill รวมของตัวเองเยอะที่สุดตลอดบ่อยๆเลยครับ แม่งเบิ้ลเละตลอด แต่ในซ้อม ไม่พูดละ
ก็พี่เก่งเขาแบบเป็นคนที่เคาะเบิ้ลแล้วเคาะแม่นครับ จังหวะออกไปหาคิวก็คือ ก็ถือว่าดี คิดว่าเองอะไรอะก็ไม่รู้เหมือนกัน อารมณ์ในเกมครับ feel ในเกม เป็นคนเสียงดังอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับนอกเดิม
ก็พี่เก่งชอบเล่นมุกแล้วแบบมุกฝืดก็มีอะไร
ชอบเล่นมุกแป๊กครับ เอ่อกล้าเล่นครับ ชอบออกไปตา ชอบออกไปน็อกก่อน
ก็พี่เก่งกล้าเล่นเหมือนกันนะครับก็แบบจังหวะหาคิวเนี่ยจังหวะมีเยอะมากในการหาคิวครับ
เออทีเด็ดเลย
เดี๋ยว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 ใช่ปะเนี่ยโอ้ทำไมต้องกลัว
มันไม่ค่อยเล่นกับทีมครับ บอกไปนอนแต่ว่าไปโผล่ใน stream ผู้หญิงครับ
ผมเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังเลย แม่งแบบพี่พี่จบเกมห้าผมไม่ไหวแล้วว่ะผมง่วงมากเลยพี่ เจอกันนะพี่ หายไปเลยผมไม่รู้แล้วมันไปได้กับหญิง แม่งมาอีกสองวันมี YouTube แม่งตัด hilight แม่งมีชื่อมันอยู่ในตี้ผู้หญิง อ้าววันนั้นเลยนี่หว่าใช่แม่งบอกไปนอนแล้วอ่าได้ได้ ได้ครับลอดไปนอนครับได้
อ่าแก้ตัวไม่มีประโยชน์ครับมันคือเรื่องจริงครับผม
ผมครับผมตอนนี้ stream อยู่ทางเพจ Facebook เค ซี How much ครับ search ได้เลย เค ซี How much ครับ
ใน Facebook ครับ ชื่อชื่อเพจ My name is Los Santos ครับผม
ผม stream อยู่ในเฟซครับ ชื่อเพจ C ครับ
ของผมอยู่ในเฟซเหมือนกันครับ ชื่อเพจแบสซัมไทม์เหมือนกันครับ
ของผมในเฟซเหมือนกันครับ ชื่อเพจมูซาชิครับ
ตามเชียร์พวกเราได้ที่ทวิตทีวีนะครับ Esports Alliance แล้วก็ในเพจอ่า pubg Thailand Pro League ครับผมถือว่าผมว่าหน้าใหม่กันเยอะนะครับ แต่ก็ระวังตัวไว้ให้ดีครับ
อืมไม่เอียงอยู่แล้วนะเออ อะไรอ่ะ
เอ็ก
ฮะ
รอด กูว่ากูแหละไอ้ขาใจกูเสียเลยแหละ
ไม่ถึง เอ้ย ทำอะไร เฮ้ยหนึ่งโอ้โห
หนึ่งโอ้โห โอ้
พี่
หนึ่งก็โดนอ่ะ
ถ้าโดนอ่ะ
เวรที่กรรมละกู
เฮ้ยหมุนหมุน ผิดด้าน
เอาผิด
ดูทางนี้
เฮ้ย มันต้องมันหมุนไปแล้วนะ
ไม่ดูจะ
กูเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อย
เร็ว
สองแล้วนะ
เร็ว
เมื่อกี้เอียแล้วนะ
เออเร็วเร็ว
เฮ้ย ทำไมมันเหมือนจะโดนเลยวะ
ไม่โดนหรอก
ไม่โดนไม่โดน
เออไม่โดนหรอก
เร็วทีเดียวเอง
เอา เอารอด ครับละเดี๋ยวถือ
มึงถือให้กูเลย
เดี๋ยวถือให้
โอ้ยตากูจะไหลเลย กูกลัวไอ้ขี่อย่างวะ
อุ้ย
ไม่น่าพูดเลย
คนมันเฮงอ่ะกูบอกเลย
สอง สอง สามสาม
โกรธอะมือสั่นเลย
ถ้าเลือกแล้วโดนเองนะเว้ย
ทำเพิ่มด้วยเหรอ
กูว่ากูโดนแน่เลย
ก็จะโดนเฮ้ย
ดีไหม
เฮ้ย
สอง
โอ้
บอกให้ไม่ติดตัวแล้วพี่
ยกูกลัวอย่างวะ
ค้างไปค้างไป
อืม
เราวนวนเอาวนรอบใหญ่ไป เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยนี่นี่เอ้ยมั่วอย่ามั่วดิ
ไปได้
ดีดดีด
สอง
สองสอง
ดีดดีดเอ้าเอาได้ ไม่โดน
เหลือเหลือหมุนอีกทีด้วยนะ
หยิบทิชชู่มานึกว่าเช็ดเพื่อนว่ะจริง
ไม่เอาเลยใช่ไหม
เลือดเต็มหน้าเลย
เช็ดเกม นิ้วเลย
รอบสุดท้ายด้วยห้านิ้วนะ
ห้านิ้วห้านิ้ว
ยูเก่ง
ไม่เหลือวนกลับได้
ไม่ได้
อ๋อ
วนได้วนได้วนกลับได้เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลยจะวนทางไหน
ไม่ได้ไม่ได้
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
เฮ้ยสี่สี่
มันไม่ใช่หนึ่งแล้ว
หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอเคหนึ่ง
เฮ้ย
มันง้างอยู่นะแก
ค้างอยู่
เออ
สอง
สองก็โดนนะเพื่อน หนึ่ง
ไม่นะ
สอง
ไป
ไป
ไหว้พระก่อน กูกลัวเลขสี่อย่างวะกูกลัวเลขสี่อย่างวะ
มีสี่แล้ว สี่แล้ว
ไม่รอดหรอก
ไม่รอดหรอก
ไม่ถ้ามันรอดมึงอะไม่รอด มึงพูดมึงรอก่อน
อันนี้มีขีดจำกัดกี่อันนะ
ไม่รู้
คำนวณซะด้วย
ต่ำกว่าสาม
หนึ่ง
สอง
สาม
อ้าวหมดแล้ว ไม่โดนไม่ครบเลย
เฮ้ย
แล้วสามตา
เอาผมก็ฝากเชียร์พวกเราด้วยด้วยครับผม GoldenCat นะครับ ใน พับจี Thailand Series ที่จะถึงนี้นะครับ ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ